DR.Mhee's Talk สวัสดีครับ นี่คือ DR.Mhee's Talk DR.Mhee's Talk เป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับความรู้เทคนิคเทรนด์หรือข่าวสารเกี่ยวกับวงการอุตสาหกรรมที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นในแวดวงอุตสาหกรรมระดับสากล หรือในประเทศไทยครับ โดยมีผมทศทิพย์สุนสาธรเป็นผู้ดำเนินรายการครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอยากจะชวนทุกคนคุยเรื่อง สี่จุดศูนย์ ครับ เพราะว่าเรามองไปทางไหนในบ้านเราเมืองเราทุกวันนี้ หันไปก็จะแต่ สี่จุดศูนย์ อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ การเกษตร สี่จุดศูนย์ ทุกอย่าง สี่จุดศูนย์ ไปหมดเลย และคุณรู้หรือเปล่าครับว่า สี่จุดศูนย์ เนี่ยมันคืออะไรและมาจากไหน จริงๆแล้วมันเริ่มต้นมาจากภาคของอุตสาหกรรม เริ่มต้นที่ประเทศเยอรมันที่เป็นคนบอกเลยว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยเราถึงยุคของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วนะ เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่ ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกให้ความสนใจเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ สี่จุดศูนย์ สูงมากๆครับ มันไม่ใช่แค่เทรนด์ แต่มันเป็นความจำเป็นในการแข่งขัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีทรัพยากรที่น้อยลง มีความต้องการที่มากขึ้น ตลาดมีความผันผวนสูง เทคโนโลยีที่สามารถตอบโจทย์เหล่านี้ได้ดีคือเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเจ้า สี่จุดศูนย์ เนี่ย ผมอยากจะพาทุกคนย้อนกลับไปดูก่อนว่าไอ้ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สามเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกหรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด ในพื้นที่ของยุโรป ในพื้นที่ของสหราชอาณาจักร เนื่องจากมีการล่าอาณานิคมเยอะ เพราะฉะนั้นทรัพยากรต่างๆ ความรุ่งเรืองต่างๆ จะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นประเทศเจ้าอาณานิคม ซึ่งแต่เดิมเนี่ยในการทำกิจการต่างๆ ไม่ว่าจะการแปรรูปการผลิตการเดินทาง ทุกอย่างต้องใช้แรงงานคนหรือแรงงานสัตว์ แต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีการค้นพบเครื่องจักรไอน้ำครับ มนุษย์เราพัฒนาเครื่องจักรไอน้ำขึ้นมาได้ในยุคนั้น ทำให้กิจการต่างๆ ไม่ว่าการผลิต การเดินทาง มีเรือกลไฟ มีรถหัวจักรไอน้ำ มีทุกอย่างเกิดขึ้นมาในยุคสมัยนั้น ไม่ว่าการผลิตอะไรต่างๆ ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องง่าย เพราะว่าใช้แรงงานคนน้อยลง แต่ทำงานได้มากขึ้น นี่ถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์นะครับ ที่ชัดเจนมากว่า เฮ้ย บทบาทของมนุษย์ที่อยู่ของมนุษย์เนี่ย ถูกอะไรก็ไม่รู้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เข้ามาแทนที่เข้ามาแย่งงาน คิดดูว่ามีคนกี่คนที่ต้องทำงานในโรงงาน จำนวนมาก อยู่ดีมีเครื่องจักรไอน้ำเข้ามาผ่อนแรง เขาก็เลยต้องกลัวกันแน่นอนว่า เฮ้ย งานจะหายหรือเปล่า ไม่ต่างกับเราในสมัยนี้เลยที่บอกว่า เฮ้ย อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ก็มา และตอนนี้เราจะอยู่กันยังไง ซึ่งไอ้ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมครั้งแรกเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการทำงาน เท่านั้น มันส่งผลกระทบต่อการขนส่ง การเดินทาง ทุกๆอย่างที่เราแทบจะรู้จักกันไปหมดเลยครับ จากที่เราเคยใช้สัตว์ในการเดินทาง ซึ่งโอเคเดินทางต้องพัก ไปในระยะทางไม่ไกล สักพักเกวียนพัง แต่ตอนนี้ไม่ต้องครับ มีระบบราง มีหัวรถจักรไอน้ำ ซึ่งย่นระยะเวลาในการเดินทางทำให้เดินทางได้ไกล แต่แน่นอนพอเราบอกว่าเป็นการใช้พลังงานของไอน้ำ สิ่งที่ตามมาคือมีการใช้ถ่านหินจำนวนมาก เพื่อสร้างความร้อนและเพื่อสร้างไอน้ำ ซึ่งแน่นอนเรายังไม่รู้ดอกตอนนั้นนะว่ามันมีผลเสียขนาดไหน แต่สิ่งที่เห็นก็คือมีการใช้พลังงานจำนวนมากจากถ่านหินเกิดขึ้นในยุคนั้นเป็นครั้งแรกด้วยครับสำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองเนี่ย สิ่งหลักๆที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยคือ การผลิตแบบจำนวนมากของสายการผลิตแบบ mass production และการมาถึงของกระแสไฟฟ้าครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการผลิตที่มีเครื่องจักรไอน้ำช่วย อาจจะช่วยในการขึ้นรูปอะไรบางอย่าง ในการบิดในการตอกที่มันต้องใช้แรงสูง แต่แน่นอนการผลิตจะต้องเปลี่ยนช่างหรือจะมีช่างคนนึงทำทุกอย่าง ซึ่งมันจะไม่มีระบบไม่มีอะไรที่ชัดเจนเลยว่าเฮ้ยยูต้องทำอะไร เมื่อไหร่ หรือยูจะเป็น specialist ทางไหน มันทำให้เกิดความสับสน ซึ่งเรื่องนี้เราต้องยกความดีความชอบให้เฮนรี่ฟอร์ด ผู้คิดค้นและผลิตรถยนต์ฟอร์ดครับ เฮนรี่ฟอร์ดเนี่ยได้ใช้ระบบสายพานการผลิตเนี่ยกับยานยนต์ของเขาที่มีชื่อว่า Ford Model T ซึ่งเป็นรุ่นที่ฮิตถล่มทลายในสมัยนั้นมาก เนื่องจากมีต้นทุนราคาที่ต่ำ การผลิตที่ไวมีคุณภาพทำให้สามารถตีตลาดแบบ mass production ได้จำนวนมากทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา และที่แน่ๆ คือได้รับความนิยมข้ามประเทศเลยครับ โดยระบบสายพานการผลิตเนี่ยนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการที่เฮนรี่ฟอร์ดไปเห็นโรงฆ่าสัตว์โรงชำแหละสัตว์ ซึ่งเขาเห็นเลยว่าโอเคซากสัตว์ถูกแขวนอยู่ แล้วก็จะเคลื่อนที่ไปตามสถานีต่างๆ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ โดยแต่ละสถานีเนี่ยหนึ่งคนทำเพียงหนึ่งหน้าที่เท่านั้น เช่น โอเค คนนี้ถลกหนัง คนนี้ตัดขา คนนี้แยกส่วนเนื้อ อะไรพวกเนี้ย เขาจึงได้เอามาปรับใช้กับสายการผลิตของโมเดล T ซึ่งลดความซ้ำซ้อนของการทำหน้าที่ ลดความสับสน ลดปัญหาในการผลิต ทำให้เจ้าหน้าที่หนึ่งคนเนี่ยมีความเป็น specialist ในหนึ่งตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเชี่ยวชาญในหนึ่งตำแหน่งอย่างมาก ในการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำ โดยที่ไม่ต้องไปกังวลกับ skill ทางด้านอื่นอีก และสำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สามนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับการปฏิวัติครั้งนี้คือการมาถึงของคอมพิวเตอร์ครับ แล้วคอมพิวเตอร์สร้างความแตกต่างได้อย่างไร แน่นอน สมัยก่อนถ้าคุณอยู่มานานพอคุณจะรู้ว่า เอ๊ะ การพิมพ์งานในเอกสารบนเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย เป็นเรื่องที่ยาก ไหนจะหมึกติด กระดาษติด กว่าจะสำเนาได้ โอ้ย ปัญหาเยอะแยะร้อยแปดพันล้าน แต่การมาถึงคอมพิวเตอร์เนี่ยทำให้การทำงานทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายขึ้น เพราะอะไรมันถึงดีขึ้น มันถึงง่ายขึ้น เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ย นอกจากจะมีหน่วยความจำในตัวเราสามารถตั้งค่าการทำงานได้แล้ว ความละเอียดของคอมพิวเตอร์เนี่ยยังถือว่าอยู่ในระดับที่สูงกว่าคน สามารถทำงานซ้ำๆได้มากกว่าคน โดยไม่ต้องเกิดการเมื่อยล้า โดยไม่ต้องเกิดการเจ็บป่วย โดยไม่ต้องลางาน ซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของยุค automation เลยครับ ในยุคของอุตสาหกรรมครั้งที่สามเนี่ย เรามีทั้งหุ่นยนต์ มีทั้งเครื่อง ซี เอ็น ซี เทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติ ทำงานได้ละเอียด ทั้งหมดเกิดขึ้นในยุคนี้ การตั้งค่าต่างๆ การ setting อะไรต่างๆ เรื่องของดิจิตอลเริ่มเข้ามามีบทบาท เรื่องของซอฟต์แวร์เริ่มเข้ามามีบทบาทในโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้น จะเห็นได้ว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมแต่ละครั้งเป็นการต่อยอดความสำเร็จของอุตสาหกรรมก่อนหน้าทั้งสิ้น สังเกตได้ว่าตั้งแต่อุตสาหกรรมที่มีการใช้เครื่องจักรไอน้ำ สามารถทำงานได้มากขึ้น แข็งแรงขึ้น เดินทางได้ไกลขึ้น จนมาถึงการบริหารจัดการไอสิ่งที่มีอยู่แล้วให้เป็นระบบ เพื่อการผลิตจำนวนมาก ในระบบสายการผลิต และสุดท้ายก็มาต่อยอดที่ว่า โอเค ระบบสายการผลิตที่มีเครื่องจักรที่ใช้อยู่แล้วทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นั่นคือการเอาคอมพิวเตอร์เข้าไปควบคุม คอยสังเกตการ สั่งงาน ตั้งค่า ซึ่งสามารถลดระยะเวลาการผลิต ลดปัญหา เพิ่ม productivity ซึ่งทุกอย่างเราอาจจะคุ้นชินมันมากก็ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ยเป็นการต่อยอดการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สามอย่างเต็มรูปแบบ ในการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่สี่นั้น หลังจากที่เรามีอุปกรณ์ดิจิตอล มีอุปกรณ์เครื่องจักรหรือ automation ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้อัตโนมัติ โดยตัวของมันเอง แต่ยังมีการควบคุมที่ต้องใช้คนในการออกคำสั่งทุกจุดอย่างละเอียด แต่สำหรับการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นั้น เราให้ความสำคัญกับการสื่อสารครับ หรือจริงๆ แล้วเราให้ความสำคัญกับ Data หรือข้อมูลที่เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้เองระบบเครือข่ายที่มีคุณภาพจะเข้ามามีบทบาทอย่างสูง ในโรงงานอุตสาหกรรมในกิจการของอุตสาหกรรมในยุค สี่จุดศูนย์ เครื่องจักรจะมีระบบ เอ็ม ทู เอ็ม หรือ Machine to Machine ที่เครื่องจักรสามารถคุยกันเองได้ ส่งข้อมูลและสื่อสารกันเองได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีข้อมูลจำนวนมหาศาลเกิดขึ้นในระบบของการผลิตอุตสาหกรรมกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนำมาใช้ในการคาดการณ์กิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ใช้ในการวางแผน ใช้ในการวิเคราะห์ตลาด และเมื่อมีข้อมูลจำนวนมากอย่างนี้นะครับ มันทำให้เกิดการใช้งานสิ่งที่เรียกว่า Machine Learning หรือ Deep Learning ได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้เครื่องจักรหรือระบบเนี่ยเรียนรู้ผ่านตัวอย่างที่มีจำนวนมาก ไม่ว่าตัวอย่างที่เราจะบอกว่าเฮ้ย อันนี้เป็นงานดี อันนี้เป็นงานเสีย สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิด เอ ไอ ขึ้นมา ซึ่งมันจะช่วยในการคิด การวิเคราะห์ การตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เรามองเป็นเรื่อง routine หรือเป็นเรื่องที่โอเค เรื่องนี้ตัดสินใจได้ง่าย สามารถให้ระบบอัตโนมัติ ให้ เอ ไอ จัดการด้วยตัวเองได้เลย ซึ่งทำให้หลายคนเรียกปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่นี้ว่ายุคแห่ง Smart Factory หรือยุคแห่งการผลิตอัจฉริยะ แล้วทำไมไอ้การผลิตอัจฉริยะหรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่เนี่ยถึงได้รับความนิยมอย่างมาก และมีการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วโลก สิ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนคือ ความสามารถในการสร้าง productivity ที่สูงขึ้นมากกว่าในยุคก่อนๆอย่างมากครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากรากฐานที่ดีของปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคที่สาม ที่มีการใช้งานระบบ automation เครื่องจักรต่างๆ ที่มันสามารถทำงานอัตโนมัติได้ดีอยู่แล้ว การทำงานได้อย่างแข็งขัน การทำงานได้อย่างแม่นยำ แต่สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาในยุคนี้คือระบบเซ็นเซอร์ ระบบการรายงานผล ระบบการประมวลผลต่างๆ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดความโปร่งใสหรือ transparency ขึ้นในระบบ คุณจะเห็นหมดเลยว่าโอเค มีการใช้พลังงานไปเท่าไหร่ สินค้าตัวนี้ในสต็อกเหลืออยู่แค่ไหน หรือว่าวัตถุดิบคุณเหลืออยู่มากไหม การผลิตที่ไม่มีคุณภาพเกิดขึ้นเท่าไหร่ มีความเสียหายเท่าไหร่ หรือ เฮ้ย เครื่องตัวนี้รันมานานแล้ว มีแนวโน้มว่าจะเกิดการชำรุด หรือว่าต้องซ่อมบำรุงอีกเมื่อไหร่ มันทำให้การบริหารจัดการในภาพรวมเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เนี่ยด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แล้วเนี่ยมันสามารถรายงานผลผ่าน network ผ่านอินเทอร์เน็ต คุณแค่มีเบราว์เซอร์ เปิด Internet Explorer เปิด Google Chrome คุณสามารถล็อกอินเข้าไปดูได้เลยว่า เอ้ย เนี่ย เครื่องมีปัญหาอย่างนี้นะ หรือว่าการผลิตผลิตได้เท่าไหร่ พวกระบบ dashboard อะไรพวกนี้ จุดเด่นคือการนำข้อมูลที่มีทั้งหมด มาแปลงให้เป็นรูปภาพครับ แปลงเป็นกราฟ แปลงเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณสามารถดูแล้วเข้าใจง่าย สามารถบริหารจัดการตัดสินใจได้เลยว่า เฮ้ย ฉันควรดำเนินขั้นตอนนี้ก่อน ฉันควรจัดการเรื่องนี้ก่อน หรือเรื่องนี้พักเอาไว้ก่อน รอได้ไม่เร่งรีบ ซึ่งการทำงานทั้งหมดเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ สามารถรายงานผลแบบเรียลไทม์ คุณจะรู้เลยว่าตอนนี้เกิดเรื่องขึ้น หรือในอนาคตมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น จะจัดการยังไง คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการประเมินผล การคาดการณ์ล่วงหน้า หรือการประเมิน return on investment การลงทุนของคุณจะสามารถคืนทุนได้ใช้เวลาเท่าไหร่ คืนทุนอย่างไร หรือมีแนวโน้มความเสี่ยงอย่างไรในอนาคต ข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำมาประมวลผลผ่านคลาวด์ ซึ่งทำให้คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ไม่ว่าจากที่ไหนๆก็แล้วแต่ นอกเหนือจากความสามารถในการบริหารจัดการที่เฉียบคมแบบนี้แล้ว อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยยังนำมาซึ่งความสามารถอย่างอื่นอีกมากมาย เช่น ความสามารถในการฝึกอบรมแรงงานในรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเทคโนโลยีจำลอง เทคโนโลยีโลกเสมือน Virtual Reality Mixed Reality Augmented Reality เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้การฝึกฝนทักษะของแรงงานเป็นเรื่องง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และสามารถวัดผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่านอกเหนือจากระบบเครือข่ายแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเซนเซอร์ เซนเซอร์แต่ละชนิดเนี่ยจะบอกเราได้หมดเลยว่า โอเค เซนเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ พื้นที่เป็นยังไง ตรวจจับสารพิษได้ไหม หรือเซนเซอร์ในการตรวจจับวัตถุ โอเค มีคนเข้ามาในพื้นที่นี้ เครื่องจักรหยุดทำงานไหม ป้องกันอุบัติเหตุ ใช้ในการควบคุมคุณภาพการผลิต หรือสำหรับ wearable technology คุณสามารถสวมใส่นาฬิกาเพื่อจะได้บอกได้เลยว่า โอเค ตอนนี้ร่างกายคุณหัวใจเต้นเป็นยังไง ถ้าคุณทำงานอยู่กลางแดด หรือทำงานอยู่ที่ร้อนอบอ้าว ร่างกายคุณกำลังแย่นะ หัวใจคุณกำลังเต้นแรง คุณควรจะพักได้แล้ว การรายงานผลการรายงานข้อมูลผ่าน wearable technology หรืออุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ ทำงานโดยใช้ลักษณะของการทำงานแบบ ไอ ไอ โอ ที หรือ Industrial Internet of Things ซึ่งเป็นการทำงานผ่าน network ที่อุปกรณ์ต่างๆต่างช่วยการรายงานข้อมูลผ่าน network นำมาผสมผสานใช้งานด้วยกัน ซึ่งในขณะเดียวกัน อุปกรณ์เหล่านี้บางชิ้นสามารถประมวลผลได้ในตัวเองด้วยซ้ำ ทำให้ลดขั้นตอนระยะในเวลาการทำงาน ลดความผิดพลาด เพิ่มความสามารถในการทำงาน เปลี่ยนรูปแบบการทำงานของคุณไปจากเดิม ที่คุณต้องเข้าโรงงานตลอดเวลาเพื่อนั่งตรวจงาน เพื่อเช็คงานดูความเรียบร้อย ตอนนี้คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลได้จากที่ไหนก็ได้ แค่คุณมีแล็ปท็อป หรือแค่คุณมีสมาร์ทโฟน การปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ สี่ สร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะ physical แต่เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงในระบบ Ecosystem การทำงานทั้งหมด การเข้ามามีส่วนร่วมของระบบดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ การประมวลผล การเก็บข้อมูล ความเด็ดขาดในการทำงานที่เกิดขึ้นนี้ สามารถทำให้จัดการกับความสูญเสียในกระบวนการผลิต หรือกระบวนการต่างๆของงานอุตสาหกรรมได้ทั้งหมด ซึ่งความสามารถเหล่านี้เองเป็นความสามารถที่ทำให้อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ กลายเป็นที่นิยม และได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายมันกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญ เป็นหัวใจของการแข่งขันในอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบัน ซึ่งไม่จำเป็นเฉพาะโรงงานขนาดใหญ่เท่านั้นที่สามารถใช้ได้ โรงงานขนาดเล็กหรือโรงงานขนาดกลางก็สามารถปรับใช้งานระบบ automation รวมถึงระบบอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ต่างๆ ได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ผมขอหยุดไว้ตรงที่ว่า อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นั้นคืออะไร และมันมีความเป็นมายังไง แต่เราจะปรับใช้ได้ยังไงกับอุตสาหกรรมไทย และมันมีสิ่งไหนที่เราต้องระวังบ้าง เราจะมาคุยกันต่อในโอกาสหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมทศทิพย์สุนสาธร ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ DR.Mhee's Talk.